เรื่องเริ่มต้นจากสงครามปกติระหว่างครุฑกับนาค ความขัดแย้งหวังสิร้างเผ่าพันธุ์ เมื่อเรื่องนั้นได้มีนาคีสาวสิถูกเอาไปขาย แต่มีมดเดกาสืบคอยกับเห็ดมาซอย
เอ้ยดอกไม้สวยดีไปเก็บให้เจ้าแม่นาคีปะได้ เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย เนี่ย อืม เก็บบ่ได้แล้ว นี่เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ บ่แม่นให้เอาไปต้มกินเนอะ ปะได้แล้วนะ ไปกัน จ้ามาเดี๋ยวเขาไปให้ก็ได้ มา
สู่ซ่าหยังกัน ศักดิ์สิทธิ์กับบ่ศักดิ์สิทธิ์เศร้าซะ
อย่ามาลบหลู่เจ้าแม่นาคีนะอีดอกยอดไม้ทองระวังเพิ่นหักคอมึงตายเด้ออีนาย
กะยาละกุศล
กับบุกูบ่ฮะ ใส่เอาได้ล่ะใส่เอาได้ล่ะ
เจ้าแม่นาคีสิมาหลอกมาหลอนกูวะ
อย่าตบกูมาอย่าตบกูมา
อีคำซอยมึงออกมาเดี๋ยวนี้เห็นมึงก็อยากให้ เพื่อนมึงตายหมูมึงตายเอาวะเรื่องรุดมึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เนี่ย ออกไปไม่ได้ อีคำซอย อีคำ
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม อุ๊ยไม่
มึงออกมามึงออกมาเดี๋ยวนี้
มึงอยากเจอกูมันบอ
มิฉะนั้นหมูมึงจะตาย
มึงปล่อยโมกู
ไปใส่ได้เลย
ถ้ามึงบ่อยากตาย
โอ๊ยลุดลุดลุด
มึงหยุด ไหนมึงบอกว่ามึงอยากเจอกู
กูอยากเจอ
มึงสิไปใส่
มึงมา มึงจะเอาจังไหนกับกู มึงจะเอาจังได้ เสียงกูเป็นตุ้นแล้วมึงเห็นปะ กูย่านมึงดอกมึงมามึงมา มึงมา
ลูกแพ้กลางสงครามนั้นหรือ
เจ้าออกไปก่อนกำหนด ข้าจะลงโทษเจ้า ให้เจ้าจำศีล1,000 ปี
ลูกผิดไปแล้ว
ไม่มีการยกโทษให้ ไปจำศีลซะ เจ้าจะได้เป็นมนุษย์อย่างที่เจ้าอยากเป็น
แล้วคนรักข้าล่ะ
เจ้าจะได้พบอีกในชาติหน้า
ถ้าข้าไม่ได้พบล่ะ
ก็ไม่ต้องพบ
ท่านปู่